สวัสดีแฟนๆสาวก MUT นะคะ วันนี้ Preview Day
หนูคงคิดว่าหนูมาไม่ได้ไกล
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าสาวๆเนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้าง นอกเหนือจากการเดินลงบันไดเลื่อนอันเป็น signature ของเรา ปีนี้ก็มีอะไรที่พิเศษขึ้นไปชมกันนะคะ รับรองว่าคุณจะต้องหนักใจแน่ๆค่ะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทุกคนก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
Speech ของตัวเองเหรอหนูมั่นใจอยู่แล้วก็ให้ไป10เลย
ให้ไป10เลย
ให้เต็มไปเลย
พยายามอย่าตื่นเต้น นั่นคือสิ่งสำคัญก็ตั้งสติก่อนที่จะขึ้นเวทีเนาะ
สติค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าซ้อม blocking เป็นไงบ้าง
มีความเขาวงกตอยู่นะแต่สวย
อ่าฮะมีความแบบซ้อมไปสักแบบ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงปะ
ใช่ แต่
7 โมงเช้าถึง 10 โมง
พยายามดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่สาย speech ถึงแม้เราจะพูดไม่เก่ง แต่พยายามเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด
Thank you for all the support, all the people that have ever supported me and have uplifted me and brought me to this point and given me the confidence to be here right now. I'm so excited to keep going and push myself and hopefully make everybody proud.
แองจี้ขอบคุณที่ you cheer แองจี้ด้วยนะคะ I'm very happy for those little followers that I have. <laughs> Thank you for cheering me on today and
Little but strong.
<laughs> yes, you're mighty. <laughs>
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Miss Universe Thailand 2022 Preview Day นั่นเอง
เด็กคนนี้เลือกคำนี้มาเนี่ยเลือกมาเพื่อส่งตัวเองหรือฆ่าตัวเอง
แอนก็รอดูนะคะ แต่ว่าแอนมีความคาดหวังสูงมากเรื่อง speech เพราะว่าการเป็นนางงามนะคะ เราก็ต้องเป็นสาวแทนคนไทยแล้วก็สาวๆทั่วโลกนะคะ ก็การที่เราต้องพูดได้ แล้วก็พูดได้มี Impact มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แอนก็คิดว่าสาวๆทำได้แน่นอนค่ะ ก็คอยดูกันนะคะ
กี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็จริงๆ ตอนที่เรายืนอยู่เราฟังของเพื่อนทุกคนเลย ซึ่งเพื่อนทุกคนพูดดีมาก
โล่งค่ะ เมื่อกี้สนุกได้ express ความเป็น creative ของเรา แล้วก็ความ empowerment ของเราที่ส่งให้กับเด็กๆในหมู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เคยดูดวงไหมแบบเปิดไพ่อะความตายไม่ได้แปลว่าจุดจบนะ มันคือการเริ่มต้นใหม่
ส่วนตัวนะคะจริงๆรู้สึกว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว ถ้าถามว่าพลาดไหมมองว่าไม่พลาดค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยได้มีการฝึกซ้อมมาอย่างดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจกับผลงานที่ออกไปค่ะ
รอบออดิชั่นรอบที่แล้วอะค่ะหนูทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือรอบนี้อยากจะบอกว่าแก้ตัวได้ดีมากๆค่ะ รู้สึกภูมิใจมากค่ะ
คำตอบที่ตอบไปก็มาจากหัวใจจริง ๆ แล้วก็ไม่เสียใจเลยที่ตอบไปค่ะ รู้สึกว่าส่งพลังส่ง message ถึงกับผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะ ดีใจมากค่ะ
โอ้ยแม่ตอนนี้มันโล่งมากบอกเลย <laughs> ว่าแบบได้แล้วเดี๋ยวรอเดิน finale ต่อสวยๆค่ะ
ว่าทุกอย่างที่ตอบไปออกมาจากใจแล้วคิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปก็คงไม่แก้ไขอะไรค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่พูดมาออกมาจากใจจริงๆค่ะ